พวกผมก็จะพามาเปิดฟาร์มแมวที่บ้านผมเอง ทุกคนรู้ไหมว่าคำว่าแมวงอกอ่ะมันมีอยู่จริง
กิน
อืม
และดาร์บี้ได้ท้องโดยพ่อ
ท้อง พ่อก็คือวินตัวเดียวเลยพ่อหนุ่ม
พ่อก็คือเจ้าวินตัวเดียว
พ่อหนุ่มวินตัวเดียว
เจ้าชู้เหมือนพ่อมันเลย
เจ้าชู้ เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอะอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตะกร้ามันไม่พอแล้วนะโอ้ยเยอะจัดแมวงอก
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ FADSayong Channel นะครับผมอ่าวันนี้ตาม
มึงไม่รู้เหรอเดี๋ยวนี้กูไม่ได้พูดแฝดสยอง Channel แล้วคู่แฝดสยอง
เขารู้ว่า FADSAYONG เฉยๆสาม
อ่ะ
อะไรครับ
แล้ว
สวัสดีครับวันนี้พวกเราแฝดสยองนะครับมาเพได้ปะโอ้ยผมยาวอ่ะมัดใจใครได้บ้างวะอ่ะเหตุการณ์มีอยู่ว่าแมวเรานะครับเริ่มจากหนึ่งตัวแล้วตอนนี้มันกลายเป็นสองตัวแล้วกลายเป็นสามตัวแล้วก็กลายเป็น
มาเพิ่มอีกห้าตัว แล้วห้าตัวนั้นก็หายไปแล้วก็มาอีกหกตัวแล้วก็หายไปหนึ่งแล้วตอนนี้ก็มาอีกสี่รวมทั้งหมดตอนนี้ที่บ้านผมมีแมวสิบสองตัวครับ
เห็นไหมตอนนี้ผมมีสิบสองตัวทุกคนรู้จักไหมว่าแมวงอกมีอยู่จริงนะครับ
เมาปะเนี่ย
ผมไม่ได้ถ่ายนานมันก็มีหลงมีลืมกันบ้างแต่แบบไม่มีใครหลงผมไงวันนี้ผมก็จะดำเนินรายการคนเดียวโดยที่แบบว่ามันไม่ต้องมีใครไปยุ่งก็ได้
ใช่ปะล่ะเพราะทุกคนก็เห็นเห็นเห็นคลิปแต่ในช่องก็มีแต่โบ๊ทไดโบ๊ทไดแต่ไอ้บ้าหายไปเลยไง
มันไม่ค่อยจำเป็น อ่ามันมาแล้วไงโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับว่าจากอ่าแมวที่บ้านผมที่มีแค่ตัวเดียวตอนนี้เป็นแมวงอกที่มีทั้งหมดสิบสองตัว
โอเคเดี๋ยวเราจะพูดตั้งแต่จุดกำเนิดเลยแล้วกันเนาะคือว่าวันเนี้ยคลิปของเราคือชื่อคลิปแมวงอก
อ่า เอาว่าล่าสุดที่เราถ่ายไปคือมันมันเป็น
มึงอะไรเนี่ยมึงเฟรมอะมึงดูหน่อยสิอะไรของมึงอะ
balance สุดๆว่าคลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับวันนี้พวกเรา FADSAYONG ครับผม
อ่าเมื่อกี้คือเปิดคลิปกูเปิดให้ไปแล้ว
เมื่อไหร่มึงเปิดคนเดียวมึงไม่เรียกกูไงแล้วมันก็ต้องมีคู่ปะก็วันนี้นะครับทุกคนพวกผมก็จะพามาเปิดฟาร์มแมวที่บ้านผมเองทุกคนรู้ไหมว่าคำว่าแมวงอกอ่ะมันมีอยู่จริง
ทุกคนรู้จักไหมว่าแมวงอกมีอยู่จริงอะครับ
นี่ไงกูเอาใหม่คนเดียวหมดเลย ทุกคนก็อาจจะเห็นว่ามันเป็นอะไรแปลกๆตาคือเหล็กดัดฟันหายไปแล้ว
เออจริงแล้วมันงงงงเหวง
ไง ดีนี่
เคยเห็นเหมยตูเปล่าเคยเห็นฟันเหมยตูเปล่า
จริงมันก็อาจจะลงลงอะไรอ่ะตัดเรื่องดัดฟันออกไปก่อนคือตอนเนี้ยผมว่าจะพาทุกคนมาดูแมวที่บ้านผมว่ามีทั้งหมดกี่ตัวที่บอกที่บอกว่าแมวงอกอ่ะตอนเนี้ยคือมีกี่ตัวแล้ว แต่คลิปเนี้ยใช้เวลาถ่ายประมาณสองเดือนสองย้อนย้อนไปย้อนกลับไปสองเดือนที่แล้ว
ว่า ย้อนกลับไป คือตอนนั้นแมวที่บ้านเราที่เคยเลี้ยงปัจจุบันอ่ะมีแค่สามอ่ะ
ตัวผู้หนึ่งตัวชื่อวินเนอร์
ตัวผู้หนึ่งตัววินเนอร์ตัวตัวเมียสองตัวชื่อบิกกินกับดาร์บี้
ตัวเมีย ดาร์บี้อืม
ซึ่งอ่าบิกกินเคยมีลูกแล้วคอกหนึ่งซึ่งเราเคยถ่ายคลิปไปแล้วหลายรอบที่แล้ว
ข้อหนึ่ง ใช่แล้วเราก็กระจายย้ายบ้านไปหมดเรียบร้อยแล้ว
แล้ว แล้วตอนนี้เราจะมาพูดถึงปัจจุบันก็คือ
ปัจจุบัน
ทั้งบีกินอ่ะขึ้นรูปทั้งบีกิน
อืม
และดาร์บี้ได้ท้องโดยพ่อ
ท้อง พ่อก็คือวินตัวเดียวเลยพ่อหนุ่ม
พ่อก็คือเจ้าวินตัวเดียว
พ่อหนุ่มวินตัวเดียว
เจ้าชู้เหมือนพ่อมันเลย
เจ้าชู้ก็ผมจะพาทุกคนมาดู ว่าแมวที่บ้านผมเนี่ยที่บอกว่างอกตอนเนี้ยมีกี่ตัวแล้วแล้วมีตัวไหนบ้างแล้วมันเริ่มจากคอกแรกที่เราบอกว่าย้อนไปสองเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วอ่ะคือบิกินอ่ะท้องก่อนแต่ท้องก่อนดับบี้หนึ่งเดือนก็เลยจะคลอดก่อนสองเดือนที่แล้วบิกินคลอดคลอดก่อนเลย
ขึ้นเป็นตารางให้ด้วยนะ
นะเออขึ้น
ขึ้นเป็นลูกโซ่ให้ด้วย
ขึ้นเป็นลูกโซ่
อ่าวินนะวินเป็นผัวของบิกินนะ
อืม
ซึ่งอันนี้ตอนสองเดือนที่แล้ว
ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนี้บิกินนะ
บิกินตอนฝั่งนี้ก่อนในดาบี้อย่าเพิ่งอยู่เฉยก่อน
อืม ดับบี้ยังยังไม่คลอดไง
อ่ายังยังยัง
บิกินคลอดก่อน
บิกินปุ๊บได้คลอดลูกออกมาทั้งหมดหกหกตัว
หกตัวนี่แยกออกมาปุ๊บ
โอ้
หกตัว
อ่าแล้วเราเล่าเลยว่าน้องได้เสียไปตัวหนึ่ง
อ่าจับดาวแมวไปหนึ่งตัว
คลอดมาหกตัวเดี๋ยวเราให้ดูคลิปตอนคลอดของบิกินมันเริ่มจากว่าตอนที่บิกินท้องนะเฝ้าทุกวัน
อ่า ใช่ ทุกอาทิตย์หนึ่งได้อะ
คือเฝ้าช่วงกลางคืนหมดเลย
ใช่ผมกับบาสเป็นหมอทำคลอดเองเลย
ตอนที่บิกินคลอดนะทุกคนคือตอนนั้นพวกผมสองคนไม่อยู่บ้านแล้วบิวอยู่บ้านบิวโทรมาฮัลโหลโบ๊ตบาสบิกินใกล้คลอดแล้ว
บิวโทรมาตีสี่เพราะผมว่ารีบกลับบ้านเลยตอนนั้นทำงานอยู่ตีห้าถึงบ้านกำลังเบ่งเลย
อืมรอบนี้เรากังวลกับบิกินไหมไม่ค่อยกังวลเพราะเคยคลอดแล้วไง
ไม่กังวลเคยคลอดแล้ว
พอเห็นมันแบบเบ่งแล้วไปกังวลเรื่องเรื่องที่ว่ามันเบ่งนานมาก
เบ่งนานกว่าจะคลอดตัวแรกก็มี
คือเริ่มเบ่งตั้งแต่ช่วงตีสามตีสี่
อืมแล้ว
จน จนถึงเจ็ดโมง
เจ็ดโมงคลอดตัวแรกก่อนที่จะคลอดคือเราพาไปเอ็กซเรย์มาหมดแล้วว่า
เพิ่งมาคลอดตัวแรก มันมีทั้งหมดกี่ตัว
ในในท้องจะมีกี่ตัวแล้วหมอก็บอกว่ามีหกตัวเราจะได้แบบเฝ้าจน
อืม
ครบหกตัวอ่ะก็คือตัวแรกออกมาเจ็ดโมงเจ็ดโมงปุ๊บตัวต่อไปก็ออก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 มาเอาตัวแรกมาดูมันตัวแรกมาดู
อ่านี่
คือที่ผมบอกว่าย้อนไปสองเดือนคือตอนเนี้ยแมวของผมอายุสองเดือนแล้วผมอยากถ่ายให้เห็นแบบว่าตอนโตแล้วมันน่ารักดีก็เลยแบบใช้เวลาถึงสองเดือนอะคลิปเนี้ยใจเอ๋ใจเอ๋เอาเอาตัวตัวแรกก่อนตัวแรกตัวแรกที่ออกมาก็จะเป็นตัวนี้
พวกเราได้ตั้งชื่อว่าแมนซี
ทำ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 ตัวแรกของเรานี่โตแล้วจากตอนนั้นนะภาพตอนนั้นนะวิดีโอตอนนั้นนะออกมาเนี่ยโตมาเป็นแบบนี้
อืม
โตมาเป็นแบบนี้วางไว้วางไว้
อ่าน้องเป็นเพศผู้
อ่าอุ๊ยโตโต
น้องเป็นเพศผู้
อ่าน้องไม่ไม่พูดตัวที่สองก็เดี๋ยวขึ้นวิดีโอไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าปัจจุบันเป็นยังไงสองเดือนละ
โอ้น้องตัวนี้ดังมากเลยนะ
ตัวนี้ดังตัวนี้ดังเดี๋ยวขึ้น
ชื่อชื่อน้องบาซ่า
ซื้อบาซ่าอ่ะนี่ตัวแรกชื่อแมสซี่นี่แมสซี่เอาบาซ่ามาตัวที่สองนี่ตัวนี้ตึงอ่ะ
อ่าตึงตัวนี้ตึงจริง
คือยอดวิวกี่ล้านได้เนี่ย
ยอดวิวเยอะ
เออเนี่ยอยู่เนี้ยโอ้พ่อสามเชย
เออ ตามเชย น้องยัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับ
บอกเคยหาใคร
โอเคโอเคโอเคนั่นแหละ
ทุกคนอาจจะเห็น
จริงเดี๋ยวขึ้นวิดีโอ TikTok นี่ตึงตอนเนี้ย
เป็นตัวผู้เหมือน
ก็ฝากฝากติดฝากติดตาม TikTok ด้วย
ฝากติดตามที่ต่อด้วย
TikTok แมว
ตัวที่สองน้องเป็นตัวผู้เหมือนกัน
ตัวผู้อีกแล้ว
อ่า
ตัวที่สามมาเลยชื่ออะไรมัดลิก
มัดลิก
อ่ามัดลิก
ตัวนี้จะเป็นเพศผู้เหมือนกันนะ
สามตัวแรกพูดพูดหมดเลย
นี่โอ้ยตัวนี้หนักตัวนี้หนัก
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่สุดเลยสีเดียวกันเลยกับตัวที่หนึ่ง
ฝาแฝดฝาแฝด
แมซี่สีเดียวกันเลยเนี่ย
หางเหมือนกันด้วย
อันนี้คือ
ตัวที่หนึ่งแมนซี่ตัวที่สองตัวที่สามมัดลิก
แมซี่ ตัวที่สาม มัดลิกสามตัวนี้เรียงอย่างนี้เลย
หนึ่งสองสาม
คือ อ่าพ่อเป็นบริติชแม่เป็นสกอ่ตติช
อา มา
ก็หาบ้านให้น้องครับเดี๋ยวมาดูให้ครบก่อนนะ
ตัวที่สี่
ตัวที่สี่เป็นตัวนี้
ชื่อ
ริเวอร์
ริเวอร์น้องเป็นผู้หญิง
ริเวอร์เป็นผู้หญิงละเป็นเด็กผู้หญิงละริเวอร์ริเวอร์จะเป็นสามสีตัว
น้องเป็นผู้หญิง ผมบอกเลยนะว่าตั้งแต่ผมเห็นแมวตัวเมียมานะเนี่ยใหญ่สุดแล้ว
ตัวนี้ใหญ่สุดตัวนี้ใหญ่สุด
ใหญ่สุดนะตัวเมียขนาดเนี้ยใหญ่มากเลยนะ คือคนตัวฟ้า
โอ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย
เราพูดถึงตัวที่ห้าเราขึ้นรูปให้นี่คือน้องเสียไปแล้วสาเหตุที่น้องเสียก็คือน้องเกิดมาไม่สมบูรณ์ครับ
ไม่สมคือไม่สมบูรณ์ตั้งตั้งแต่เกิดแล้ว
ใช่ ใช่แล้วผมก็ได้ทำการไปหาหมอแล้วก็ยื้อที่สุดได้แล้ว
ยื้อสุดๆแล้ว
ก็คือเราต้องป้อนอาหาร
แหย่สายอ่ะ
ใหญ่สายเข้าไปในในกระเพาะใช่น้องกิน
ใช่แล้วให้นมใช่ โอ้ยไปไหน
นมไม่ได้เขาเรียกว่าน้องเพดานโหว่
ก็คือมีรูทะลุกัน
เออมีรูมีรูทะลุกัน
ไม่สามารถดูดนมแม่ได้ผมพยายามช่วยแล้วแต่น้องอยู่ได้ถึงประมาณสี่วันน้ำหนักลดลงเลยแล้วก็
พยายามช่วย ใช่แล้วก็
กลับดาวแมวเป็นสามสีเป็นตัวเมียเหมือนกันตัวสุดท้ายก็ผู้หญิงนี่ผู้หญิง
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย นี่ สองเดือนสองเดือน
สองเดือน ตัวนี้ชื่อเชลซี
เชลซี
ชื่อทีมฟุตบอลหมดเลยโอเคนี่นะครับทั้งห้าหน่อก็นั่นแหละครับทุกคนก็คอกแรกทั้งหมดห้าตัวเอ้ยหกตัวกับดาวแมวไปหนึ่งปัจจุบันเหลือห้าเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสอง
อ่ะฮะ
แล้วยังไม่พอแมวงอกมันไม่จบเท่านี้อีกเดือนต่อมา
เราไปถึงตารางของดาร์บี้
ดาบี้ตางดาบี้ดาบี้ผมพาไปเอ็กซเรย์มีทั้งหมดสี่ตัวทำการคลอดออกมาคือแบบห่างกันแบบหนึ่งเดือนเกือบเป๊ะๆเลยดาบี้เนี่ยสายเนี่ยวินเป็น British ดาบี้ก็เป็น British เหมือนกันของคอกเนี้ยจะเป็นพันธุ์แท้แล้วมีใบเพชร
ต้อง ต้อง
อ่าก็คือแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็น British Shorthair แบบแท้ๆเลย
ดาร์บี้นะเริ่มเริ่มแบบว่ามีอาการเบ่งตั้งแต่เช้าเช้าประมาณ
เรา ตั้งแต่เช้าเช้าเหมือนกันแมวบ้านผมงงคลอดเช้า
ประมาณหกโมงอ่ะเริ่มเบ่ง
ใช่มีแมวบ้านไหนที่แบบคลอดเช้าไปบ้านผมมาเพราะผมดูแบบดูรีวิวอะไรเงี้ยชอบคลอดกลางคืนก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันตัวแรกคลอดสิบโมงออกมาละคือตั้งแต่เบ่งเบ่งตั้งแต่เช้าแต่คลอดคือสิบโมงคือตัวแรกคือตัวนี้คนแรกเป็นผู้ชายคอกนี้เลยครับดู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 เอ้ยตัวแรกไม่ใช่ผู้ชายตัวแรกผู้หญิง นี่คือคนแรกโตแล้วหนึ่งหนึ่งเดือนแล้วนี่น่ารักเลยกำลังน่ารักเลย
เป็นน้องสาว
เป็นสามสีผมถามราคาจากฟาร์มคือราคาสูงสูงเลยแมวสามสี
ก็ยังไม่มีใครจองนะครับ
ไม่มีจองนะครับมีใบนะครับก็จองกันได้นะครับผม
ใช่ถ้าใครสนใจนี่ก็นี่
แต่ผมไม่ผมหาบ้านให้น้องแมวผมขอคัดบ้านนะครับแต่ราคาผมไม่สูงอยู่แล้ว
ของแร น้องน้องสีนี้ของแรนะครับนี่ครับ
ใช่ตัวผมขอคัดบ้านนะครับถ้าใครเอาน้องไปดูแลต่อ
ตัวที่สอง
ช่วงเวลาสิบโมงถึงเที่ยงคลอดมาสามตัวตัวที่สองเป็นสี lilac นี่ lilac เป็นผู้ชาย
อืม
อันนี้เป็นผู้ชายเป็นพ่อเป็นพ่อหนุ่มตัวนี้ใหญ่ใหญ่สุดเลย
ตัวนี้ผมชอบมาก
ตัวนี้แบบน่ารักมากอืม คุมิคิมิ
ข้อนี้เรายังไม่ได้ตั้งชื่อให้นะ
ยังไม่ได้ตั้งชื่อสักตัวเลยแล้วทีนี้ก็มาเป็นตัวที่สามเป็นสามสีแต่เป็นสามสีแบบสีส้ม
คนน่ารักนะตัวนี้น่ารัก
น่ารักตัวนี้เป็นเป็นผู้หญิงคือแมวสามสีจะเป็นส่วนมากเกือบแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นผู้หญิงนี่ทีเนี้ยปัญหาคือผมรอต่อรอต่อถึงบ่ายได้มั้ง
หน้าหวานเลย อืม
บ่ายบ่ายสามอะรอจนเกือบถึงบ่ายสามอะผมก็ว่าเฮ้ยผมเอ็กซเรย์มามีสี่ตัวแต่ออก
ทำไมข้อแค่สาม
คลอดแค่สามหรือว่าหมอเอ็กซเรย์ผิดก็เลยแบบ เลิกสรุปมีสามตัวทีเนี้ยผมก็นอนเลยพอแบบตั้งแต่พอทำคลอดแมวเสร็จปุ๊บนอนตื่นมาสองทุ่มแล้วทีเนี้ยผมก็เดินไปดูลูกแมวสามตัวนี้แต่ดาร์บี้มีอาการแปลกๆเหมือนจะเบ่งผมกำลังให้อาหารอยู่อยู่ดีเบ่งออกมาเลยไอ้บ้าไม่อยู่ด้วยเบ่ง
อืม นอนอยู่
เบ่งออกมาเป็นตัวนี้อยู่ดีก็ออกมาผมเหวอเลยคือแบบงงมากมีตัวที่สี่ออกมาเป็นผู้ชายผู้ชายสีเขาเรียกอันนี้คือสีดำดำขาวแต่ไม่ได้ออกดำผมว่ามันออกแบบผ้าน้ำตาลเข้มอ่ะดูเทียบจากสีเสื้อ
ใช่น้ำตาลเข้มอ่ะทำไมมองว่าน้ำตาลเข้มอ่ะผมก็มองว่าน้ำตาลเข้ม
เนี่ยโอ้โอ้โอ้นี่นี่นี่นะน้องก็เป็นผู้ชายก็สรุปคอกนี้มีชายสองหญิงสอง
ชายสองหญิงสอง
เดี๋ยวเราเอาลูกแมวไปปล่อยในบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูบ้านคือมันยุ่ยเยอะมากทุกคนเห็นมันจะแบบยุ่ยเยอะผมหาบ้านให้น้องครับแต่ผมจะเก็บไว้หนึ่งคนเท่านั้นหนึ่งตัวเท่านั้นไม่รู้ในเนี้ยเก็บแค่ตัวหนึ่งกี่คนเนาะ
ทั้งหมดเก้า
เก้าผมเก็บหนึ่งแต่ที่เหลือผมขอหาบ้านใครแบบว่าอยากรับน้องไปเลี้ยงค่าเทอมแบบรัฐบาลเอกชนนี่เนี่ยมีเอกชนนะคือค่าเทอมสูงไม่สูงไม่รู้แต่ผมขอคัดบ้านคือผมว่าเลี้ยงมากว่าจะโตกว่าจะโตคือผมดูแลดีแบบผมเชื่อว่าผมดูแลดีผมก็อยากให้ลูกของผมเนี่ย
หลาน
หลานของผมเนี่ยแหละอยู่แบบบ้านแบบที่คิดว่าเขาจะดูแลได้ดีกว่าเราอ่ะอย่างนี้ดีกว่ามาเดี๋ยวพาไปดูห้องแมวเราดีกว่าเฮ้ย ทำไมมันเยอะจังอะอะไรครับเนี่ยเฮ้ยตะกร้ามันไม่พอนะในนี้มีกี่ตัวลองทายสิ
เก้าครับ
ลองคอมเมนต์มาครับทุกคน
โอ้ยจ้าน้องหนู
เฮ้ย spoil spoil ในนี้หนึ่งหนึ่งในนี้มีเจ้าของเป็นยูทูบเบอร์
ใช่
อ่า
แล้วแล้วดังด้วย
ดังด้วยดิ
แมวแมวก็ดังด้วยตอนนี้
เขามีแมวอยู่แล้วด้วยนะ
อ่า
อ่าเดี๋ยวรอดูอ่ะทุกคนรอติดตามดูว่าเจ้าของจะเป็นใครนะเป็นยูทูบเบอร์ช่องดังมากผู้ติดตาม
โอ้
หลายล้าน sub เจ้าแมวใส่กระด้ง อุ้ยแม่เขาห่วงแล้วแม่เขามาหาแล้วโอ้ โห เก้าตัว นี่ไปดูมาดูพ่อพามาดูพ่อ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับอันนี้คือพ่อนะครับวินเนอร์พ่อหนุ่มวินเนอร์ของเราเขาจะหยิ่งหยิ่งนะครับ
มาดูลูกเรา โอ้
โอ้ย
ย โอ้ ย
โอ้ยเก็บเก็บก่อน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 
โอ้ ย โอ้ ยโอ้ ย
เก็บก่อนโอ้โหใหญ่กว่ามึงอีกไอ้บาส
พามาดูแม่แม่ตัวแรกก่อนแม่ช่ำชองนี่ แม่ดูนมนี่ดูนมหน่อยขอดูนมหน่อยไอ้
บิกิน โอ้น่ารักจังเลย
ขอดูนมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยอีกคนนึงมาอีกคนนึงมา อันนี้เป็นอีกคนนึงชื่อ
อันนี้ ดาร์บี้ไง
อุ้มมาอุ้มมา มึงจะเข้าหยอทำไมอ่ะ โอ้ดูนมนี่
โอ้ ผมอยู่ท่ามกลางดงแมว ดงแมวเขาจะทำร้ายผมโอ้
แมวงอกครับทุกคนอาจจะเห็นกระบะทรายเยอะหน่อยมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าคือแมวเยอะอ่ะก็ต้องกระบะทรายเยอะ
ตอนแรกเรามีแมวสามตัวใช่ไหมล่ะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อ่ะเราก็มีกระบะทรายทั้งหมดสามอัน
ใช่
ซึ่งพอเรามีลูกมาเพิ่มอ่ะก็เลยรู้สึกว่า
ก็เพิ่มมาอีกสองกระบะ
ก็ต้องเพิ่มมาอีก
ก็คืออาจจะดูอาจจะดูว่าเยอะแต่จริงๆมันยังน้อยละมันยังน้อยอยู่อืม
เนี่ยถ้า มันเยอะ มันยังน้อยไป ใช่เพราะว่ามันจะสกปรกมากถ้าสมมติว่ากระดาษกระบะทรายน้อย
ใช่เพราะแมวแมวเป็นสัตว์ที่รักสะอาด
แล้วแล้วมันจะเอาแค่กลิ่นของตัวเองด้วย
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกูจะพูดชื่อแล้วหยิบขึ้นมา
อืม
บิกิน
บีกินอยู่ด้านนอก
อ๋อเหรออ๋อหนึ่งสองสามเอ่อมาลิก
มาลิกอยู่มาลิกมาลิกนี่มาลิก
ไหนมาลิก มึงหยิบไปตัวมึงหยิบแมสซี่ขึ้นมา
ไม่มาลิกตัวนี้นี่
อ๋อมาลิกโอเคไหนขอดูหน้าชัดหน่อยครับ
โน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 ผมถ่ายตกมันนี่
อ่ะแมสซี่
แม่ซิตัวนี้ไงนี่ไง
อ๋อนี่เหมือนกันเดะ
นี่เห็นจู่ผมใหญ่ไหมจู่ใหญ่ไหม
อะไรอ่ะ ไปต่อที่บาซ่า
บาซ่าเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ไม่ใช่เพลงนี้ไม่ใช่เหรอ
ปวดหัว แต่ก็นี่มีเจ้าของเป็นยูทูบเบอร์นะครับ
อืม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 
ฮะ เจ้ามีเจ้าของเป็นยูทูบเบอร์นะครับเนี่ย
ดูดิดูดิเล่นกล้องนะตัวนี้เล่นกล้องนะ
เออนิ่งนิ่งตัวอื่นดิ้นนะดูตัวนี้ดิดูดิ
โยโยโย โย
เอาคือคือวางวางวาง
โยอ๋อ
เออเชลซี
เชลซีเชลซี
มึงหลง
เชล ซี
ไม่ใช่
ลิเวอร์ลิเวอร์เชลซีนี่
นั่นแหละเชลซีมันหลงละเริ่มหลงหลงละ
ดูครับดูฟอร์มครับ
ดูฟอร์มดูฟอร์ม
ดูครับดูตัว
โอ้โหโครงสร้างใหญ่
ถ้าใครสนใจนะครับคือสามารถติดต่อได้ที่ Gmail ถามว่าทักผมมามันเปอร์เซ็นต์ตอบน้อยไง
ใช่
แต่ถ้าทักไอ Gmail อ่ะผมตอบแน่เพราะว่ามันคือธุรกิจจริงๆ
จริงๆอนาคตอาจจะเป็นอะไร
อาจจะเป็นฟาร์มแมว
อ่าอาจจะเป็นฟาร์มแมว
นี่ครับไอจีนี้นะครับ Begin Winner
อ่าทักมา
อ่าใน ไอจี นี้ก็คือ
ถามค่าเทอมมาได้
ถามค่าเทอมมาได้
แต่แต่เราก็จะขอสอบ
ใครที่สนใจจริงๆไม่แพง
เราจะขอสอบถามประวัติด้วย ขออนุญาต
ผมบอกเลยว่าคอกลูกผสมไม่แพง
ใช่
สำหรับใครที่อยากได้แมวที่น่ารักตัวใหญ่นี่ลูกผสมผมบอกเลย
ข้อลูกผสมอ่ะ spoil ว่าไม่เกินไม่เกินหมื่น
ไม่เกินหมื่น
ใช่แต่ข้อพันแท้ก็ทักมาคุยกันได้ครับเนาะ
ใช่
มีใบเพชรให้อันนี้ไปหาข้อมูลจากฟาร์มมา
อ่ะก็คือน้องตัวนี้แหละที่เราพูดข้ามไปแล้วก็คือน้องสามสี
ค่าเทอมของน้องจะสูงที่สุดละถ้าตัวเนี้ย
ใช่เพราะว่าเป็นตัวเมียที่มีสามสีไม่รู้นะว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้
สามสีอืม แต่น่ารักสีสวย
แต่ขนสวยมาก
ดูดิ
เพราะว่าแม่แม่แม่กับพ่อขนสวย
อ่ะไปดูเบอร์สอง
เบอร์สองตัวนี้
เบอร์สองก็สวยสีอะไรแหละ
ผมชอบผมชอบสีนี้มากด้วยความที่แบบดูสีมันเลยมันละมุนไงน้องผู้ชายตัวใหญ่
ตัวนี้โครงสร้างใหญ่มากดูหน้า อะไรเนี่ยครับเบอร์สาม
เบอร์สามก็ตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นแมวสามสีเหมือนกัน
อืม
หน้าหวานตัวนี้หน้าหวาน
หวานหวานตรงนี้หวาน
คือแมวตัวเมียสามสีที่เป็นบิติแท้นะมันราคาสูงมากแล้วแต่ใครที่สนใจและอยากเอาน้องไปเลี้ยง
ใช่ ลองทักทัก
ทักมาทางเราผมบอกเลยว่าราคาเราน่าจะเบาที่สุดแต่มีใบเพชรให้นะย้ำนะครับทุกคนผมขออนุญาตคัดบ้านนะโอเค
อืมคืออยากได้บ้านที่ดูแลดีกว่าเราจริงๆแหละใครจะไม่รักอะเบอร์สุดท้ายเบอร์สี่
เบอร์สุดท้ายตัวนี้ตัวนี้นิสัยดี
จริง
ผมชอบ
ไม่น่ารัก
อืม ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยทั้งหมดเก้าตัวทุกคนลองทายมาว่าปฏิกิริยาที่ผมทำผมชอบตัวไหนมากที่สุดที่ผมจะเก็บ
อืมตัวไหนครับ ตัวข้อแรกก็จะเป็นชื่อไปเลยนะถ้าทาย
ข้อแรกเป็นชื่อข้อสองเป็นเลข
ข้อสองเบอร์เออ
หนึ่งสองสามสี่
อ่ะตอนนี้ทั้งหมดที่บ้านกี่ตัวสิบสองเลยพี่
สองครับ
เราเปิดประตูสวรรค์นี่
มาเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดประตูสวรรค์กันมึงลองทายดิว่าตัวไหนจะออกว่าไหนจะออกคนแรก
ทายอะไรวะโอ้ อ่านี่เลยตรงกลางเลยเอาริเวอร์ก่อนเลยอ่ะ
ริเวอร์
เนี่ยริเวอร์อยู่ตรงกลางเลยชิบหายละชิบหายละ
อ่า
โอ้โหเบอร์หนึ่งมาก่อนเลย
โอ้ยออกมาแล้วเก่งมากเลยตอนนี้
เอาเอาไปแล้วตัวที่สองครับอ่าตัวไหนอ่ะมึงทายอีกเอาตัวไหน
ออกมาเร็ว
มาแล้ว ออกมาแล้วออกมา
เชลซีออกมาแล้วโอ้โหเต็มบ้านไปหมด
เต็มเลยสิบสองตัว
วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาดูนี่แมวของบ้านแฝดสยองทั้งหมด พามาดูแล้ว ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแบบผมไม่ได้เรียกว่ายังไม่เรียกว่าฟาร์มแล้วกัน
อืมต้องรอดูต้องรอดูต้องรอดู
ห้องแมวของเรา ว่าจะมีแมวตัวไหนเข้ามาหรือว่าเราจะเก็บแค่ลูกไว้หรือว่าเราจะไม่ไม่เก็บลูกไว้แล้วพาตัวเมียเข้ามาซื้อนู่นซื้อนี่เราไม่รู้
จริง ดูดิ
ไม่ได้ตัดสินใจเลย
โอ้ยเยอะจัดแมวงอก
ว่าคอนเทนต์แมวนะอาจจะมาเรื่อยๆไม่แน่นะผมว่าจะเอาแมวมาแข่งกีฬาสีกันอุ้ย
เอ้ยเหมือนช่องเหมือนช่องติดเต่าเลยกูเคยดู
น่าสนใจ เออผมเห็นมาไงแล้วอ่ะเราเราแมวเยอะอยู่แล้วไงเราก็น่าจะน่าเล่นอยู่จัดนู่นจัดนี่
จริง กูทรงพังหมดของในบ้าน
ใช่ คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยฝากทุกคนนะครับกดติดตามนี่ TikTok อ่ะ ไอ จี แมว ด้วยครับ
อันนี้ก็กินอยู่นะครับ กำลังกินอยู่ งอมงอมงอมโอ้สีสวยว่ะตัวนี้สวยจัด อืมครับอืม